อ่ะดูนะครับ 1>, 1 morning ตอนเช้า morning ตอนเช้าสวัสดีครับ m o r n i n g morning ตอนเช้า morning ตอนเช้า m o r n i n g morning ตอนเช้า morning ตอนเช้า m o r n i n g morning ตอนเช้า2 afternoon ตอนบ่าย AFTERNWOON AFTERNOON ตอนบ่าย AFTERNOON ตอนบ่าย AFTERNWOON AFTERNOON ตอนบ่าย AFTERNWOON AFTERNOON ตอนบ่า e ยต่อไปครับสาม evening ตอนเย็น evening evening ตอนเย็น evening ตอนเย็น evening evening ตอนเย็น evening ตอนเย็น E E V N N I get up เอ่อ get up เตือนนอน get up get up ตอนตื่นนอน get up ตือนนอน get up ตื่นนอน Get up ตื e ่นนอน G E T U P Get up ตื่นนอน Clean the house ทำความสะอาดบ้าน C L E A N T H E H O U S E Clean the house ทำความสะอาดบ้าน Clean the house ทำความสะอาดบ้าน C L E A N T H E H O U.S.E. Clean t house ทำความสะอาดบ้าน C.L.E.A.N.T.H.E.S.O.U.S.E. Clean house ทำความสะอาดบ้านอีทรับประทาน E.A.T. S ทำรับประทาน Eat รับประทาน E.A.T. Eat รับประทาน E A ทีอิสรับประทานเจ็ด go to bed เข้านอน go to bed เข้านอนเจ็ด go to bed เข้านอน go to bed เข้านอนเจ็ด go to bed เข้านอน go to bed เข้านอนป get rest and go to bed เข้านอน แปด get d r e s s แต่งตัวคุณยี่หมูนใจเย็นๆครับแปด get d r e s s แต่งตัว G E T D R G E T เอาใหม่ครับเอาใหม่ G E T D R E W S E D dress dress แต่งตัว get dressed แต่งตัว G E T D R E W S E D dress d r e s แต่งตัว Get dressed แต่งตัว g E T D R E W S E D dress dress แต่งตัว Watch TV W A T C H watch TV ดูทีวี Watch TV W A T C H watch TV ดูทีวี Watch TV W A T C H ว่าส์ทีวีดูทีวีเด็กกอล์ทุสโกไปโรงเรียน G O T O S C H W O L กอล์ทุสโกไปโรงเรียนกอล์ทุสโกไปโรงเรียน G O T O S C H W O L กอล์ทุสโกไปโรงเรียนกอล์ทุสโกไปโรงเรียน G O T O S C H W O L กอล์ทุสโกไปโรงเรียน ครับผมต่อไป play เ,เล่น P L A Y play เล่น play เ,เล่น P L A Y play เล่น play เ,เล่น P L A Y play เล่นเจ็ดสองดูโฮมเวิร์คทำกันบ้าน D O H O M E W O R K ดูโฮมเวิร์คทำกันบ้านดูโฮมเวิร์คทำกันบ้าน, homework, น,าน D O H O M E W O R K ดูโฮมเวิร์กทำการบ้านดูโฮมเวิร e ์กทำการบ้าน D O R K, s, H O M E W O R K ดูโฮมเวิร e ์กทำการบ้าน Never ไม่เคย N E V E R Never ไม่เคย Never ไม่เคย N E V E R Never ไม่เคย Never ไม่เคย เดว์ Never, ไม่เคยเสมอ Always ตลอดเวลา A L W A Y S Always ตลอดเวลา Always ตลอดเวลา A L W A Y S Always ตลอดเวลา Always ตลอดเวลา A L W A Y S O s ตลอดเวลา Sometime บางครั้ง S, s O M E A A T I M E S ซัำทามบางครั M ้ง e ซ้ำทามบางครั I ้ง e S, <S, <S, S O M E T I M E S ซัทามบางครั M ้ง e ซ้ำทามบางครั I ้ง e S, <S, khác, <S M O M E T I M E S ซ้ำทามบางครั้งต่อไปครับหนึ่งมอร์นิ่งตอนเช้า M O R N I N G Morning ตอนเช้า morning ตอนเช้า m o r n i n g morning ตอนเช้า morning ตอนเช้า m o r n i n g morning ตอนเช้าสอง afternoon ตอนอาตอนบ่าย a f t e r n o n afternoon ตอนบ่าย afternoon ตอนบ่าย a r a f t e r n o n Afternoon ตอนบ่าย Afternoon ตอนบ่าย A F T E R N W O M N W O N Afternoon ตอนบ่าย3 evening ตอนเย็น Evening evening ตอนเย็น Evening ตอนเย็น E-V-E-N-I-N-C Evening ตอนเย็น evening ตอนเย็น evening ตอนเย็น e get up ตื e ่นนอน get up ต get up ตื e ่นนอน get up ตื่นนอน get up ตื e ่นนอน ข้อที่4ค่ะ 5. <c oughs> ทินหาวทำความสะอาดบ้าน C, <oughs> C L E A N T H E H O U S E ทินหาวทำความสะอาดบ้านทินหาวทำความสะอาดบ้าน C L E A N T H E H O U S E Clean house ท,ท,าาทำความสะอาดบ้าน,น,น Clean house e. ท,ทำความสะอาดบ้าน C L E A N T H E H O U S E Clean house ทำความสะอาดบ้านต่อไปครับออทอหผกปี๊รับประทาน E A T e S รับประทาน A T รับประทาน G ร e e ับประทาน A T รับประทานต่อไปครับ7 go to bed เข้านอน G O T O B E D go to bed เข้านอน go to bed เข้านอน G O T O B E D go, go to bed khao non go to bed khao non g o t o b e d go to go to non go to bed khao non g o t o b e d go to bed khao non ba get rest tan toa g e t d r e s e d rest ba get rest tan toa g e t d R E S e l press base เต็มตัว g ก t a d d r ต่งตัว g e t d r e s s e d press base เต็มตัว9 watch tv ดูที w a t c h watch tv ดูที watch tv w a t c h watch tv ดูที watch tv W A T C H W O S T V U T V เศกโกลทุสโก G O T O S C H W O L โกลทุสโกไปโรงเรียนโกลทุสโกไปโรงเรียน G O T O S C H W O L โกลทุสโกไปโรงเรียนโกลทุสโกไปโรงเรียน G O T O S C H W O L โกลทุสโกไปโรงเรียน เล่น P L A Y เล่น P L A Y เล่น P L A Y เล่น D O H O M E W O R K ทำกันบ้าน D O H O M E W O R K ดู Homework ทำกันบ้าน D O H O M E W O R K ดู Homework ทำกันบ้าน ดูโฮมเวิร์คทำกันบ้าน D e O H O M E W O R K ดูโฮมเวิร์คทำกันบ้าน Never ไม่เคย N E V E R Never ไม่เคย Never ไม่เคย N E V E R Never ไม่เคย Never ไม่เคย N E V E R Never ไม่เคย Always สม่ำเสมอ A L W A Y S Always ตลอดเวลาก็าได้ครับได้ Always A L W A Y S Always ตลอดเวลา Always A L W A Y S Always ตลอดเวลา s, <Sometimes>. <S, s o m e t i m e Some s times t i m e s บางครั้ง sometimes SOMETIMES S e e าำคำบางครั้ง SOMETIMES บางครั้ง Morning ตอนเชา้า MORNING Morning ตอนเชา้า Morning ตอนเชา้า M O R N I N G morning ตอนเช้า morning ตอนเช้า M O R N noon, I N G morning ตอนเช้า After afternoon ตอนบ่าย A F T E I A A คำใหม่ครับำใหม่สอง afternoon A F T E R N W O N afternoon ตอนบ่าย A F T E R N W o, o N Afternoon ตอนบ่าย A F a <hein> T E R N W o, o N Afternoon ตอนบ่ายข้อที e ่สาม E V E N I N G Evening ตอนเย็น E V E N I N G Evening ตอนเย็น e v e n i n g if นิ่งตอนเย็น Get up ข้อที่4 g e t u p get up ตื่นนอน Get Up g e t u p get up ตื่นนอน Get Up g e t u p get up ตื่นนอนข้อที่5 clean the house clean the house C L E A N T H E H O U S E clean house ทำความสะอาดบ้าน clean the house C L E A N T H E H O U S E clean t house ทำความสะอาดบ้าน clean the house C L E A N T H E H O U S E คินเธอ h o e ทำความสะอาดบ้านต่อไปครับ Eat E A T E คินรับประทาน Eat E A T E รับประทาน Eat E A T E รับประทาน Go to bed G O T O B E, B e. <c oughs> Go to bed go to go to bed เข้านอน go to bed g o t o b e d go to bed เข้านอน go to bed g o t o b e d go to bed เข้านอนต่อไปลูกอุ๊โทษที้ยนะเปลี่ยนโอเค go to bed เข้านอน go to bed อ่าเข้าไปครับแปด head west ไปเทียวสองท้นใช่ไหม Get dressed แต่งตัว Get dressed G E T D R E W S E D dress dress แต่งตัว Get dressed G E T D R E W S E D dress dress แต่งตัว ต่อไปนะครับ uh, แปดครับ watch w a t c h watch TV, TV. <Watch> TV. W A T C H watch TV, TV. <Watch TV. S 2> w a t c h TV ดูทีวี w a c h TV W A T C H w a t c h TV ดูทีวี w a c h TV W A T C H w a t c h TV ดูทีวีโอเคครับต, <Okay. S 1> ต่อไปนะครับ go to school hey. c O T O S C H W O L g O t o s c h o o l ไปโรงเรียน O t s c o G O T O S C H W O L O t o s c o ไปโรงเรียน O t o s c o G O T O S C H W O L g O t o s c h o o l ไปโรงเรียนโอเคครับ ต่อไปครับผม L A y, play เล่นดีมากครับ L A y, play เล่นครับผม L A y, play เล่นต่อไปครับ do homework ดูดดููโโฮมเวร์ฮมเวิร์คทำการบ้านโอเคครับ do, do h <homework. S 2> okay, o, S o m e w o R K, E W O R K ดู homework คทำกันบ้านดู <Do> Home <homework. S 2> e w o r k D O H, O M E W O R K ดู homework คทำกันบ้าน 13. Never ไม่เคย N E V E R Never ไม่เคย Never ไม่เคย N E V E R Never ไม่เคย Never ไม่เคย N E V E R Never ไม่เคย y e r a y Always A L W A Y S Always t <S Always ตลอดเวลาครับหมายครับ A L W A Y S Always ตลอดเวลา Always A L W A Y S Always ตลอดเวลา Sometime S s O M E T I M E S Sometime s บางครั้ง ซ้ำท <Sometimes. S 2> ่าม e e S, sometimes. Sometimes. <S, <Sometimes>. <S, s O M E T I M E S sometimes. Sometimes. s ซ้ำท่ามบางครั้ง s o m e t i m e S O M E T I M E S s ซ้ำท่ามบางครั้งโอเคครับต่อไปครับอเอาใหม่หมดเลยครับ Morning M O R N I N G Morning ตอนเช้า M O R N I N G Morning ตอนเช้า M O R N I N G Morning ตอนเช้าข้อที่สอง A F T E R N O N Afternoon ลืมบิปกนร Afternoon ตอนบ่าย A F T E R NWN N, Afternoon ต e. okay. อนบ่าย AFTE ครูนี่โหดเดี๋ยววันนี้อพอแค่นี้ก่อนเว <c oughs> ล่มันไม้พอแล้วเ,เดี๋ยวเราได <c oughs> ้มาต่อกัน <c oughs> อ่าะ,ะ <c oughs> เพราะว่าครูนัดเดนชดเช